เคสของน้องแบงค์นี่มีทั้งหมดสิบสองข้อนะ เรามาถึงข้อที่แปดแล้ว ทวนกันนิดหน่อยนะจ๊ะ คุณแม่สร้างบารมีมาอย่างไรกับหมู่คณะครับ ทำไมท่านจึงรักและผูกพันกับหลวงพ่อและคุณยายมาก โดยเฉพาะคุณยายท่านมักจะได้รับบุญเป็นเจ้าของบุญที่เนื่องโดยคุณยายมาโดยตลอด ซึ่งเป็นบุญที่ท่านปลื้มมากๆเลยครับ เมื่อครั้งที่ท่านได้ทำบุญทองคำเพื่อคลุมเรือนทองของคุณยาย หลวงพ่อบอกว่าให้คุณแม่นำทองมาถึงตอนเที่ยง จะพบกับอานุภาพของบุญทองเที่ยงถึง เป็นเรื่องของภพซ้อนภพเป็นอย่างไรครับและจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกไหมครับหรือมันเป็นอย่างไร แล้วก็ทวนนิดหน่อยจ้ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ้า
ฟังอยู่ครับ
เราตัดตอนเลยนะไม่ต้องทวนตอนต้นนะจ๊ะ เมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่งได้มีสาธุชนมีจำนวนมากเดินทางมาปฏิบัติธรรมในวัดป่าของพระมหาเถระผู้ใหญ่ หรือคุณยายอาจารย์ในชาตินี้นะจ๊ะ จนพื้นที่ภายในวัดรองรับไม่ไหว ดังนั้นจึงทำให้พระมหาเถระอดีตพระราชาตามทันไหมจ๊ะ ได้มีดำริที่จะสร้างวัดใหม่ขึ้น ภายในเมือง พระวัดป่าของพระมหาเถระผู้ใหญ่เริ่มคับแคบและไม่ เพียงพอที่จะรองรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรม ซึ่งคุณแม่ของลูกก็ได้ติดตามพระมหาเถระอดีตพระราชา ไปร่วมสร้างวัดใหม่ในเมืองด้วย
สาธุ
แต่ไม่ทันที่วัดใหม่จะสร้างเสร็จ พระมหาเถระผู้ใหญ่ก็ได้ละสังขารไปก่อน นี่นะจ๊ะ และเมื่อพระมหาเถระผู้ใหญ่ ท่านได้ละสังขารไปแล้ว คุณแม่ของลูกจึงมีโอกาสได้รับบุญพิเศษ โดยการเป็นเจ้าของบุญในการสร้างเจดีย์ที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ เพื่อใช้สำหรับใส่อธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ หรือคุณยายอาจารย์ในชาตินี้นะจ๊ะ
สา
ซึ่งบุญพิเศษในครั้งนี้ถือเป็นบุญอสาธารณะหรือบุญพิเศษเฉพาะตัว ที่เนื่องด้วยคุณยายอาจารย์ซึ่งคุณแม่ของลูกก็ได้เคยเป็นเจ้าของบุญนี้ มาหลายภพหลายชาติแล้ว
สา
ด้วยเหตุนี้ท่านจึงรู้สึกปลื้มปิติในบุญพิเศษครั้งนี้เป็นอย่างมาก และด้วยผลแห่งบุญพิเศษที่ท่านเคยทำผ่านมา จึงได้กลายมาเป็นผังสำเร็จติดตัวท่านมาจนถึงชาติปัจจุบัน
สา
ดังนั้นในชาตินี้เมื่อคุณแม่ของลูกได้ทราบข่าวบุญ เรื่องมหาสวรรณรัตนภูษา หรือผ้าคลุมเรือนทองของคุณยายที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ท่านจึงตัดสินใจรับเป็นเจ้าของบุญนี้ในทันทีที่ทราบข่าว
สา
แต่ก็มีส่วนแห่งบุญกันหลายคนนะ หลักๆอะตรงนี้นะ ถึงแม้พระมหาเถระผู้ใหญ่จะละสังขารไปแล้วก็ตาม คุณแม่และลูกชายก็คือตัวลูกในชาตินั้น ตามทันไหมจ๊ะ
ทันครับ
ก็ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี กับพระมหาเถระอดีตพระราชาที่วัดใหม่อย่างตลอดต่อเนื่อง
สา
ในทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญ ท่านก็จะทำบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
สา
และเมื่อท่านได้ทำบุญไปแล้ว ท่านจะคอยตามตรึกระลึกนึกถึงบุญ ที่ท่านได้ทำอย่างตลอดต่อเนื่องด้วยใจที่ปลื้มปีติอยู่เสมอ จะทบทวนบุญนะจ๊ะ ในชาตินั้นนะ จะทบทวนบุญ สามวาระอย่างเงี้ยก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้ว นอกจากท่านจะทำบุญด้วยตัวเองแล้ว ในชาตินั้น ท่านยังทำหน้าที่ญาติกัลยาณมิตร ชักชวนผู้อื่นให้มาทำบุญอีกด้วย และที่สำคัญ ท่าน หรือคุณแม่นะจ๊ะจะเป็นต้นบุญชักชวนพี่ชายสุดที่รักของท่าน สุดเลิฟของท่าน นั่นก็คือคุณพ่อของลูกในชาติปัจจุบันเนี่ย
สา
ให้มารู้จักกับเส้นทางการสร้างบารมี จนสุดท้ายพี่ชายก็ได้เข้ามาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะ
สา
แล้วก็ได้ติดตามพระราชานกขมิ้นเออพระราชา ที่แคว้นใหญ่นั่นนะจ๊ะ ซึ่ง ในชาติปัจจุบันก็กำลังเป็นนกขมิ้นเนี่ย และได้กลายเป็นกองกำลังที่สำคัญคนหนึ่งที่มีส่วนช่วยเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ออกไปในแคว้นต่างๆนี่คุณพ่อนี่แหละ
สา
มีส่วนซึ่งแต่นั้นเป็นคุณลุง ตอนที่ผ่านมานะจ๊ะ สำหรับผลการปฏิบัติธรรมของคุณแม่ที่ชาติที่ผ่านมา ท่านจะขยันกว่าชาตินี้มั้ง เพราะมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนะ สามารถเข้าถึงพระธรรมกายภายในและกลับดุสิตบุรีได้ในที่สุด
สา
ชาตินี้เอ๊ะต้องขยันเหมือนกันเนาะ ขยายความเรื่องทองเที่ยงถึงสักนิดหนึ่ง
ครับ
และในสงการทำบุญพิเศษ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่ครับ
สำหรับเรื่องทองเที่ยงถึงนั้น จริงๆแล้ว ก็ล้วนเกิดจากการประกอบเหตุ เกี่ยวกับการถวายทองเนื่องโดยคุณยาย ของคุณแม่ ที่ท่านเคยเป็นเจ้าของบุญมาหลายภพหลายชาติรวมถึงชาติปัจจุบัน
สา
คือเป็นเจ้าของบุญพอถึงเวลาเนี่ย พอบุญในตัวเปิดรับ พอผู้สายงาน นำข่าวของครูไม่อยากไปบอกก็ปุ๊บเกิดกุศลศรัทธาขึ้นมา อย่างเช่นในชาติปัจจุบันคุณแม่ของลูกก็ได้เป็นเจ้าของบุญมหาสุวรรณรัตนภูษา หรือผ้าคลุมเรือนทองของคุณยายที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ซึ่งบุญพิเศษเฉพาะตัวในครั้งนี้ ถือเป็นบุญที่เนื่องด้วยคุณยายอาจารย์ ที่ตัวท่านได้เคยทำถวายแด่คุณยายอาจารย์ติดต่อกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว จนผลบุญที่ท่านทำติดต่อกันได้กลายเป็นผังสำเร็จ ที่ติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ และก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านได้เป็นเจ้าของบุญพิเศษในชาตินี้และในชาติต่อๆไป
สา
ซึ่ง ผลบุญจากการที่ท่านได้เป็นเจ้าของบุญพิเศษที่เนื่องโดย บุคคลอัศจรรย์อย่างคุณยายอาจารย์ ติดต่อกันมาหลายภพหลายชาตินี้ ก็จะทำให้ท่าน มีโอกาสได้รับผลแห่งบุญที่เป็นอัศจรรย์ ดังเช่นมหาเศรษฐีในกาลก่อน คือท่านชฎิลเศรษฐี
สา
ที่มีภูเขาทองเกิดผุดขึ้นที่หลังบ้าน แม้ในชาติปัจจุบันหลังบ้านท่านจะยังไม่มีภูเขาทองผุดขึ้น แต่ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ท่านทำติดต่อกันมาหลายภพหลายชาติ ก็จะส่งผลทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์สมบัติใหญ่ สำหรับเอาไว้ใช้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายในชาติปัจจุบัน
สา
นอกจากนั้นอานิสงส์แห่งบุญนี้ยังได้ส่งผลให้ไปเป็นทิพยสมบัติที่ รอท่านอยู่บนเทวโลก
สา
ซึ่งเป็นผลทำให้วิมานของท่านในตอนนี้มีความยิ่งใหญ่งดงามอลังการตระการตา และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และยังไม่มีใครเหมือนในตอนนี้
โอ้
จนเป็นที่ชื่นชมของเหล่าเทวดาทั้งหลาย จ้ะตอนนี้นะจ๊ะ กำลังบุญของท่านนี่นะที่ทำกับคุณยายนี่นะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ถ้าพญามารนี่นะ นี่ ถ้าไม่กัน อย่างท่านจะดินเศรษฐีเนี่ยบุญก็ได้ช่องส่งผลเต็มที่ นี่ไง แต่ถ้ากัน กันได้มั่ง ได้มาก หรือกันได้หมด ถ้ากันได้หมดก็ ก็ยังไม่ได้อย่างนั้น ถ้ากันได้มากก็ ก็ยังมีส่วนที่จะเป็น สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ถ้ากันได้มั่งก็ สมบัติอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเยอะ แต่ถ้ากันไม่ได้ก็เกิด หมดแบบท่านเจดินเศรษฐี แต่ของท่านเจดินเศรษฐีนี่ไม่กัน แต่ถ้ากันไม่ได้ก็จะเป็นแบบท่านเจดินเศรษฐีตามทันไหมจ๊ะ
ห้า
ทันนะทันนะ นี่จ้ะ ตอนนี้โอรานในเทวโลก
สาม
และเมื่อคุณแม่ของลูกได้ลงมาสร้างบารมีในชาติต่อไป อานิสงส์แห่งบุญนี้ก็จะทำให้ท่านได้เกิดในตระกูลสูง และก็มีรูปสมบัติที่งดงาม นอกจากนั้นท่านยังมี จะมีมหาสมบัติใหญ่สำหรับใช้สร้างบารมีมารอท่าท่านอีกด้วย
สาม
และถ้าในชาตินั้นบุญที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้ได้ช่องส่งผลอย่างเต็มที่ ถ้าได้ช่องส่งผลอย่างเต็มที่นะจ๊ะ คือมารกันไม่อยู่แล้ว ท่านก็จะมีปราสาททองคำที่เกิดด้วยอานุภาพแห่งบุญมาเกิดขึ้น
สาม
นอกจากจะมีปราสาททองเกิดขึ้นแล้วยังจะมียานพาหนะที่ทำด้วยทองคำ เริ่มถึงทรัพย์สมบัติที่ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น
สาม
บริษัทนำไปใช้สร้างบารมีโดยไม่ต้องลำบากหาทรัพย์อีกต่อไป
สาม
แต่ท่านชฎิลเศรษฐีกับท่านโชติกาเศรษฐีนี่น่าศึกษานะจ๊ะว่า มีทรัพย์มหัศจรรย์หนึ่งตักไม่พร่อง แต่ทำไมเบื่อแล้วก็ออกบวช แล้วว่าโลกิยทรัพย์นั้นแม้ตักไม่พร่อง ก็ไม่ได้ให้ความพึงพอใจสูงสุดแก่ชีวิต มันยังไม่ได้ให้ความสุขอย่างสมบูรณ์เนี่ย ก็มีในระดับหนึ่งที่เริ่มที่ใครๆไม่มีอย่างเรา นี่เนาะ นั่นก็เป็นข้อที่แปด ของคุณแม่น้องแบงค์นะ เก้าบุญอะไรที่ทำให้ลูกได้มาเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ได้มาสร้างมหาทานบารมีตั้งแต่เยาว์วัย ด้วยความสะดวกครับ เพราะลูกอยากจะมาสร้างบารมีหลวงพ่อตั้งแต่เยาว์วัย อีกนะครับ
สาม
ในชาติต่อไปนะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ลูกได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ แต่ผังเศรษฐีของคุณพ่อคุณแม่จะแน่นกว่า เป็นเพราะเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมาหลายชาติ แต่น้องแบงค์เห็นไหมจ๊ะชาติใกล้บางชาติ เกิดใน ตระกูลเกษตรกรรมใช่ไหมจ๊ะ อ่า อย่างนั้น กว่าจะมาเป็นเศรษฐีเนี่ย สำหรับสาเหตุที่ทำให้ลูกได้เกิดมาในตระกูลสัมมาทิฏฐิเป็นเพราะ ในหลายๆชาติที่ผ่านมาลูกก็ได้สั่งสมบุญอยู่ ในบุญญาเขตของพุทธศาสนา ก็ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา ในเนื้อนาบุญ ในเวลาที่ลูกทำบุญลูกก็จะทำด้วยความปลื้มปิติใจในทุกๆครั้ง
สาม
เพราะฉะนั้นลูกยังทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คือทำง่ายมาก ได้ง่ายมาก และที่สำคัญคือ ลูกจะทำทันทีไม่มีลังเล
สา
คือไม่มีอีอีเอะเอะเอะอะไรนี่นะ และเมื่อลูกได้ทำบุญแล้วลูกก็จะตามอธิษฐานจิตกำกับตอกย้ำซ้ำๆว่า ขอให้ได้เกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
สา
และได้เกิดอยู่ในดินแดนที่มีพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเจริญรุ่งเรือง
สา
อดีตติดตามสร้างบารมีกับ หลวงพ่อและหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ
สา
นี่ โอ้น้องแบงค์เนาะ เธอเก่งๆนะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูกได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย เป็นเพราะชาติที่ผ่านมาเนี่ย ลูก เคยได้ถวายการอุปถากดูแลคณะสงฆ์เป็นอย่างดี
สา
เพื่อท่านได้ปฏิบัติธรรมด้วยความสะดวกสบาย เช่นลูกเคยสร้างอาคารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อท่านได้ใช้เป็นสถานที่พักสำหรับหลบแดดหลบฝน ลูกเคยสร้างถนนเพื่อให้คณะสงฆ์เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก
สา
ลูกเคยถวายยานพาหนะสำหรับใช้รับส่งพระภิกษุสงฆ์
สา
เพื่อท่านเกิดความสะดวกในยามเดินทางไปเผยแพร่ธรรมะที่ต่างแคว้น และในระหว่างที่ท่านเดินทางลูกยังคอยจัดคนดูแลอุปถากกับพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้ท่านเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย
สา
ด้วยผลแห่งบุญนี้จึงเป็นเหตุทำให้ลูก สามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายดังเช่นในชาติปัจจุบัน นี่ใช่ สร้างมหาทานบารมีและคอยดูแลอุปถากตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เหมือนเราจะไปปลูกต้นทานตะวันที่ทุ่งทานตะวันนี้ ก็เท่ากับ คอยดูแล พุทธบุตร ให้เห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆที่ลื่นลมตาลื่นลมใจ
ฮะ ครับ
เออ และเราลงแรงกายแรงใจตั้งแต่แรกนี่ ให้พุทธบุตรเห็นแต่สิ่งสวยๆงาม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเกิด ใจเรานอกจากงามวาจางามกายยังงามมีรูปสมบัติสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยงามแม้สถานที่เราไปไหน ก็จะลื่นลม งดงาม ในอานิสงส์แห่งบุญ
สา
นี่จ้ะ จึงทำให้ลูกสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายเช่นปัจจุบันเนี่ย ถวายทั้งยวดยาปานะอะไรต่างๆจัดอุปถากดูแลพระ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูกได้เข้าวัดตั้งแต่ยังเยาว์วัย วัยเด็กพระในอดีต ลูก เคยตั้งจิตอธิษฐานตอกย้ำซ้ำซ้ำซ้ำหลังจากที่ลูกทำบุญว่า ขอให้เกิดมาสร้างบารมีตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยเหตุนี้จึงเป็นผลให้คุณแม่พาลูกมาทำบุญที่วัดตั้งแต่ยังเด็ก
สา
นี่ ซูเปอร์แมนกับคุณแม่ นี่นะ ลูกได้ยินผู้ประสานงานบอกว่าการสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายในละเอียดคุณยายท่านได้ตามสมบัติจนครบแล้ว เหลือแต่เหลือแต่ หยาบ หยาบหยาบ ที่ผ่านมาทางกายหยาบของลูกหลานยาย ทำอย่างไรของหยาบจึงจะมาเร็วทันกฐินครับ
สาธุ
เป็นสายสมบัติท่านเชื่อมาแล้วแต่เหลือทรัพย์หยาบนี่ไง ทำไงครับถึงจะมาเร็วทันกฐินครับ และพวกเราต้องทำอย่างไรครับ โอ้ถามเผื่อแผ่คนอื่น อะไรจะน้องแบงค์ ลูกอยากให้อาคารร้อยปีคุณยายสำเร็จ เป็นอัศจรรย์เพื่อขยายวิชาธรรมกายทั่วโลกครับ
สา
อ๋อ ก็ไปค้นดิ สมบัติที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียก นี่นะ ที่ว่าไม่มีเนี่ยมันมี นี่นะ ไอ้ที่มีเนี่ยมันยังไม่มา นี่นะ มาแต่คำว่าไม่มีเนี่ยเออ อืม เนี่ยเนาะ ที่มียังไม่ได้เอามา
ครับผม ครับไม่มี
สำหรับเรื่องที่ลูกได้ยินมาว่า ในละเอียดคุณยายท่านได้ตามสมบัติให้เราจนครบแล้ว ในความเป็นจริงนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆจ้ะ เพราะตอนนี้ในกลางของคุณยายเนี่ย ท่านก็ได้ ดึงดูดเอาสายสมบัติจากพระนิพพาน แหล่งแห่งบุญศักดิ์สิทธิ์ ให้มาเชื่อมติดเข้าที่ศูนย์กลางกายของลูกหลานยายทุกๆคนแล้วเนี่ย
สา
ดังนั้นลูกลูกคนใดก็ตาม ที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่มีส่วนร่วมสร้างอาคารร้อยปีคุณยายสำเร็จอย่างง่ายๆลูกก็ต้องหมั่นนั่งสมาธินะ เพื่อเข้าถึงดวงธรรมหรือพระธรรมกายภายใน จะได้เชื่อมสายสมบัตินี้กับคุณยายได้เร็วเข้า คล้ายๆให้บุญได้ช่องส่งผลนะ แค่เราทำเฉยๆเนี่ย ผ่านการทำสมาธิ ปฏิบัติธรรมเลยจ้ะ พอดวงธรรมเกิดขึ้นใจมันก็นิ่งแน่น องค์พระธรรมกายเกิดขึ้นใจก็นิ่งแน่น นิ่งแน่นแน่วแน่ นั้นการสอดบุหรี่ก็ง่ายเพราะใจมันไม่ไม่สั่นไหวเงี้ย ถ้าใจสั่นไหวอย่างงี้งี้มัน มันก็กระเด็นกระดอนไง นึกออกไหมจ๊ะ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง นั่งธรรมะทำสมาธิ ให้เข้าถึงดวงธรรม ถึงองค์พระภายในใจจะได้นิ่ง สายสมบัติจะได้ จึ๊ก นี่ไงสอดละเอียดมาได้เต็มที่ คือสมบัติเนี่ยมันอั้นมาตั้งนานแล้ว นี่นะ อั้นมากเลย เพราะว่าเราไม่ยอมให้ให้ออกมา <laughs> องค์พระเขาอั้นนะ แล้วเราไม่ยอมให้ท่านออกมา แต่วันใดที่เรา นิ่งเนี่ยทำใจนิ่งๆนิ่งแน่นเนี่ยเมื่อเราเปิดทางท่านท่านจะพรวดขึ้นมาเป็นสายเลย
อ๋อ
องค์แล้วองค์เล่าผุดผ่านเห็นไหมแปลว่าท่านอั้นอยู่ตั้งเยอะ หืม พอเรานิ่งแน่นต้องแน่นแน่นนะนิ่งหลวมๆก็ ออกมานี้หน่อย พอนิ่งแน่น โดยมีสัญลักษณ์ของการนิ่งแน่นคือดวงใสๆอันนิ่งแล้ว เห็นใจเลยองค์พระใสๆก่อนทีนี้ออกมาเลยที่อั้นๆเนี่ยนะ พรืด มาเป็นเถาปิ่นโตเลย
โอ้
เป็นแท่งคอนโดองค์พระเลย สายสมบัติเช่นเดียวกัน
อ่า
นี่ไง จะตามมากับองค์พระ
สา
จะตามมากับดวงใสๆนี่ไง
สา
เพราะเขาอยากได้ช่องส่งผลน่ะแต่มันไม่มีช่อง นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
ช่องที่สายสมบัติจะออกนี่มันจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม
อ่า
อยู่กลางดวงกลางองค์พระ ตามทันไหม
อ่า
นี่ไง ต้องไปทำงี้นะ อย่างนี้ไงเลยจ๊ะผมอ่านไว้เยอะเลย มันก็ปวด
เออ
ใจใสๆ อ่ะทำไมสีเลยนะโภคสัมปทาศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ เออพอรักษาศีลใจมันสบาย คนอย่างเราเนี่ยเราไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดกายพูดปด ไม่ดื่มสุราเมลัย นี่นะจ๊ะไม่เล่นการพนันไม่นู่นไม่นี่ที่ไม่ดีเนี่ย ใจมันจะใสๆ พอใจใสๆสบายๆมันจะนิ่งๆไง
ครับ
สายสมบัติก็พรวด ไปดูดซับหยาบมา
ครับ
มันมีอายตนะดูดก็หากัน
อ๋อ
เหมือนดวงตาดึงดูดรูป
ครับ
หรือสิ่งที่เราวัตถุที่เราเห็น
ครับ
เออ เห็นไหมมันจึ๊ก
อ่า
ตามทันไหม
อ่า
เออนี่ไงไงนี่ไง นี่ไงพอศีลที่เรารักษาเกิดขึ้นเป็นดวง
ครับ
ใช่ไหม ต้องรักษาให้เป็นดวงนะ
อ๋อ
ต้องเห็นดวงศีลมันก็เราจะรักษาได้อย่างไร
ครับผม
ถ้าไปเห็นศีล
เออ
เออ รักษาของมันต้องมีของ
ใช่
เออ นี่นะ
ครับจำได้
รักษาทรัพย์มันก็ต้องมีทรัพย์ไปรักษา
เออ
อ่ะหัวหน้าชั้นว่าใช่ไหมจ๊ะ
ข้า
เออ รักษาแว่นตายังไงต้องมีแว่นตาเออ รักษาศีลพอเราเว้นสิ่งเหล่านั้นพอใจสบายใจใสๆดวงศีลเกิด
เออ
แจ่มกระจ่างกลางกายได้ช่องแล้ว
เออ
เล็กๆที่เท่าปลายเข็มตรงกลางดวงศีลนี่ไง
ครับ
โภคทรัพย์ไง
เออ
สายสมบัติออกมาเลย ส่งพลังงานมาก่อน
อ๋อ
ดูด เหตุการณ์ที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีคนดีๆช่องทางที่ดีๆนำทรัพย์มาให้เออนี่ไง
อ๋อ
พระกฐินปีนี้วัดไหนอยากจะได้งี้นะสีเลยนะโภคสัมปทาเออ
อ่า
นี่จ้ะ
ครับ
ศีลไม่บอกเกิดเป็นความสุขเลยลองเข้าไปถึงเถอะ
ครับ
สีเลยนะสุขติงยันติ
อ่า
เออศีลไม่บอกเกิดเป็นความสุขและภพที่รองรับคนที่มีความสุข
ครับ
คนที่มีความทุกข์ก็มีภพที่รองรับคนมีความทุกข์คือให้มันทุกข์หนักกว่าเดิมก็ไปอีกเออ ถ้าใจเราเป็นสุขก็จะมีภพรองรับที่สุขกว่าเดิมก็ไปอีก
เออ
โอ้ นี่
ครับ
ดังนั้นลูกลูกคนใดก็ตามที่อยากจะมีส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายสำเร็จอย่างง่ายง่าย ถ้า อยากให้สำเร็จแต่อย่างยากๆก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
เออ ถ้าอย่างง่ายๆตั้งมันนั่งสมาธิ จนเห็นดวงธรรมชัดใสแจ่มและองค์พระชัดใสแจ่ม เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออที่อธิบายเลยนะจ๊ะอ่ะลืมไปอ่า
รับตา
อ่าหลับ
สารในโจกุตา
ตื่นขึ้นมา
อ่าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปลามปลา หัวหน้าฉันต้องต้องขึ้นไตเติ้ลนี่ และที่สำคัญที่สุด เมื่อกี้นี่สำคัญพอประมาณ
ครับผม
ที่ให้เห็นดวง องค์พระนั่นนะ ลูกต้องคอยหมั่นเอาใจตรึกและระลึกนึกถึงคุณยายไว้ที่ กลางดวงหรือกลางพระที่กลางกาย อย่างตลอดต่อเนื่อง จนเห็นคุณยายชัดใสแจ่มที่กลางกาย ก็เราจะให้ท่านช่วยแล้วไม่เห็นคนช่วยนี่ท่านจะมาช่วยได้ยังไง
เออนั่นน่ะ
เออ ก็เราอยากให้ท่านช่วยเนี่ย เราก็ต้องเห็นท่านก่อน
ครับผม
ไปหาท่านสิจ๊ะ
เออ
เออ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
เออแค่เราทำเฉยๆท่านก็มาหาเรา
เออ
เออ เห็นไหมจ๊ะพอสองประสานงานก็สำเร็จ
สาม
เออ ท่านช่วยในส่วนของท่าน เราก็ช่วยในส่วนของเราสิจ๊ะ แล้วพบกันครึ่งทางที่กลางกาย
สาม
เอ อ ก็จะเห็นคุณยายชัดใสแจ่มที่กลางกาย นี่ไง
สาม
นี่นะจ๊ะเมื่อไหร่ใจที่ของลูกๆทุกคนใสสะอาดบริสุทธิ์ และเห็นคุณยายอย่างชัดใสแจ่มที่ศูนย์กลางกายเราอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้กลางของเรากับกลางท่านเชื่อมถึงกัน
สาม
โอ้กำลังบุญอยู่ที่ท่านนี่นะจ๊ะแล้วท่านไปเชื่อมสายสมบัติของพระนิพพานได้ เราแค่เอามาจ่อกันเนี้ย เอามาจรดกันเชื่อมกันดิจ๊ะ ทำใจของเราเนี่ยไปเชื่อมกับท่านดิจ๊ะ เราจะไปดึงรถอีกโบกี้หนึ่งที่มันมีทองอยู่ในนั้นมีทรัพย์สมบัติอยู่นั้นมันต้องมาเชื่อมกันเอออย่างนี้ไง อย่างเงี้ยเนาะเออ อย่างนี้ไงมันนี่นี่ต้องเชื่อมกันและเมื่อศูนย์กลางกายเชื่อมถึงกันแล้ว สายสมบัติที่ท่านเชื่อมเอาไว้ก่อนในส่วนของท่านที่ท่านจะทำ กับส่วนของเรา เห็นไหมจ๊ะท่านทำในส่วนของท่านคือเชื่อมไปดึงสายสมบัติมา ส่วนของเราคือเปิดช่องทาง เออเนี่ยจ๊ะ เมื่อมาเชื่อมกันแล้ว สายสมบัตินั้นก็จะได้ช่องส่งผลเออเพราะมีช่องทางที่กลางกายแล้ว อ่านี่เห็นไหมจ๊ะที่เล็กเท่ากับปลายเข็ม เล็กแต่ยาว รุดออกมาอย่างงี้ไปดูดมาอย่างงี้อย่างงี้ไง
โอ้
และเป็นผลทำให้เรามีทรัพย์ไว้ใช้ในการสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอย่างเป็นอัศจรรย์เอ
สาม
อ นี่ไง ดีไหมจ๊ะ อย่าลืมว่าสองประสานงานสำเร็จนะจ๊ะ คืนนี้อย่างนั้นก็ต้องจำว่าท่านทำส่วนของท่าน เราทำส่วนของเรา พบกันครึ่งทางที่กลางกายนี่นะจ๊ะ เชื่อมกันเลย เห็นไหมจ๊ะ เมื่อ บุญได้ช่องส่งผลสายสมบัติที่ตามมากับบุญ ก็จึ๊กอย่างนี้ไงเออดีไหมจ๊ะ
ดีครับ